สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง For You Tarot ทำนายทายทักทุกสถานการณ์ชีวิตรักของคุณพบกับเอวาเช่นเคยนะคะ กับวันนี้จะทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อเมื่อพ้นสถานการณ์โควิดแล้วนะคะ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เมื่อพ้นสถานการณ์โควิดแล้วนะคะ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เช่นเคยค่ะ มีไพ่4 deck 4กองให้คุณเลือกนะคะ กองที่1นะคะกองที่2 กองที่3 และกองที่4นะคะ หลับตาตั้งสมาธินะคะ เลือกไพ่เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดเพียงกองเดียวเท่านั้นนะคะ คลิปเป็น general reading นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ และคลิปเป็น timeless นะคะไพ่มีพลังงาน 1-3 เดือนช้าที่สุด 6 เดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ และก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ทุกๆท่านอย่าลืมบอกรักตัวคุณเองพร้อมกันเพื่อรับพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ ขอบคุณรักนะ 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 โอเค การที่คุณบอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะ คุณจะได้รับพลังงานดีๆ แหมพูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะคะ ได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะ และคุณจะพบปาฏิหาริย์ได้ในอนาคตนะคะ โอเค เมื่อเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยกับ Pick a Card วันนี้เอวาทำนะคะ ในหัวข้อ เมื่อพ้นสถานการณ์โควิดชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังคำทำนายกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เลือกไพ่ deck ที่1กองที่1นะคะ กับ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อเมื่อพ้นสถานการณ์โควิดแล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ และก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายของคุณกองที่1นะคะ เราจะไปเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะไพ่กองนี้ deck นี้นะคะ คุณกองที่1ว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ถ้าพลังงานตรงแสดงว่าคำทำนายกองนี้เป็นของคุณนะคะ คุณกองที่1พลังงานของคุณในช่วงนี้คุณได้ไพ่นะคะ Queen of Wands Eight of Swords นะคะ Strength นะคะ เสียงรบกวนนิดนึงนะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Swords ค่ะ โอเค พลังงานของคุณกองที่หนึ่งช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถรอบตัวนะ เป็นคนร่าเริงเพื่อนเยอะทำงานได้ดั่งผู้ชายนะคะ มีความคล่องแคล่วว่องไวรักเดียวใจเดียวนะคะ คุณมีความกล้าหาญแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอสถานการณ์โรคระบาด คุณก็ไม่หวั่นนะคะ อุปสรรคที่พบเจออยู่ในตอนนี้ คุณมีความเข้มแข็งต่อสู้ ด้วยความกล้าหาญและคุณจะสามารถผ่านพ้นเอาชนะได้ในทุกสถานการณ์นะ บางท่านบางกรณีคุณทำงานเทาๆนะคะ ธุรกิจในเวลากลางคืน หรือมีบางสิ่งบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ โอเค ถ้าพลังงานตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลย วันนี้อัดคลิปไวนะคะ เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ คุณกองที่หนึ่งนะคะ เมื่อพ้นสถานการณ์โควิดแล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ Page of Cups ค่ะ Eight of Wands ค่ะ Seven of Wands นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญนะ Knight of Cups ค่ะ The Hierophant นะคะ โอเค เดี๋ยวมาฟังคำทำนายทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยววาวางไพ่ก่อนนะ Four of Pentacles ค่ะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ และ Three of Cups นะคะ ไพ่สามถ้วย โอเคนะคะ พลังงานคุณกองที่หนึ่งนะ หลังจากพ้นสถานการณ์โควิดแล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะ เอวามองว่าเมื่อพ้นสถานการณ์โควิด-19 ชีวิตของคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ บางท่านได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือได้ความรู้สึกและอารมณ์ใหม่ๆนะ มีการเริ่มต้นชีวิตที่ดี การงานหลังจากพ้นโควิด-19 นะคะ ด้วยความเพียรพยายามในการต่อสู้อุปสรรคในเรื่องของการงานนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีการขยับขยายทางด้านธุรกิจการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการรับผิดชอบงานมากขึ้น ท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีการเปิดสาขาขยายงานออกไปนะคะ บรรลุเป้าหมายสำเร็จ ได้ดั่งใจหวังนะ คุณกองที่หนึ่งนะคะ หลังพ้นโควิด-19 คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค กดกระดิ่งให้เลยค่ะ ไพ่พลังงานดีนะคะความสามารถพิเศษและพรสวรรค์ของคุณจะทำให้คุณมีเงินมากนะคะ และด้วยการรู้จักวางแผนระเบียบค่าใช้จ่ายการรู้จักบริหารจัดการในทุกๆด้านได้ดีนะคะเมื่อพ้นโควิด-19 คุณจะมีเงินมากนะคุณกองที่1ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติด้วยความสามารถและน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะคุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จหลังพ้นโควิด-19 นะคะบางท่านบางกรณีมีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานการจัดงานวิวาห์การเฉลิมฉลองหลังพ้นโควิด-19 ไปนะคะเย้กดกระดิ่งให้เลยนะคะคุณกองที่1พลังงานคุณดีมากนะหลังพ้นโควิด-19 นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะเจ้าของธุรกิจก็มีการขยับขยายธุรกิจการงานไปได้ด้วยดีนะคะขยายสาขาได้ดีเลยทีเดียวโอเคค่ะพลังงานคุณกองที่1ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เอวาก็ขอยินดีด้วยนะเย้ ขอจบคำทำนายนะคะกับคนที่เลือกกรุ๊ปที่1กองที่1เพียงเท่านี้ต่อไปเราไปรับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกกรุ๊ปที่2กองที่2กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเอวาฝากช่อง For You Tarot ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาและรับชมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีนะคะทุกท่านที่เลือกไพ่ deck ที่2กองที่2นะคะไพ่สำหรับนี้นะสำหรับ pick a card ในวันนี้นะคะกับเอวาในช่อง For You Tarot นะคะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วไม่ได้ง่วงนอนนะเนี่ย <laughs> For You Tarot ของเรานะคะวันนี้ใน pick a card กับหัวข้อหลังพ้นโควิด -19 แล้วชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะเช่นเคยก่อนที่จะไปรับฟังพลังงานนะคะและคำทำนายนะเรามาเช็คพลังงานของคุณในช่วงนี้กันก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างถ้าพลังงานของคุณตรงแสดงว่าคำทำนายของกองนี้เป็นของคุณนะคะคุณกองที่2ขออภัยกับเสียงรบกวนที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ดึกมากนะก็มีเสียงเพราะว่าบ้านอยู่ข้างๆถนนนะคะก็เลยแบบมีเสียงรบกวนค่อนข้างดังนิดนึงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะโอเคค่ะพลังงานของคุณที่เลือกกองที่2นะ หลังพ้นโควิด -19 ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะคุณกองที่2พลังงานของคุณในช่วงนี้นะ Page of Cups ค่ะ Seven of Pentacles นะคะไพ่7เหรียญค่ะ The Magician นะคะโอเค <coughs> เสียงก็ค่อนข้างเหมือนจะไม่สบายนะคะ โอเคค่ะคุณกองที่2นะคะพลังงานของคุณในช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงวางแผนการเงินนะคะทำอะไรก็คิดเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคุณค่อนข้างระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะใช้เงินอย่างระมัดระวังคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์คุณมีสัมผัสที่6ด้วยนะคะสามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะการเงินของคุณเริ่มเป็นปึกแผ่นมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะในช่วงนี้คุณกำลังคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีความคิดจินตนาการสูงนะในช่วงเวลานี้ค่ะคุณกองที่2โอเคค่ะถ้าพลังงานตรงนะคะเราก็ไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะกับ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อหลังพ้นโควิด -19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณกองที่2นะคะคุณได้ไพ่ Four of Pentacles ค่ะ Four of Swords นะคะโอเคสุขภาพของคุณมีปัญหาหรือเปล่านะในช่วงนี้นะคะให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณกองที่2คุณได้ไพ่ Five of Wands ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ Three of Cups ค่ะไพ่สามถ้วยนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Cups ค่ะ Knight of Pentacles นะคะพลังงานดีเหมือนกันนะคะคุณกองที่2นะ คุณได้ไพ่ Six of Wands ค่ะ สิ่งที่รอคอยไว้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะโอเคพลังงานคุณกองที่2นะคะกดกระดิ่งให้ก่อนพลังงานคุณดีเหมือนกันนะคะคุณกองที่2นะหลังพ้นโควิด -19 แล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนหน้านี้นะที่ผ่านมาคุณมีการต่อสู้อุปสรรคอย่างหนักนะคุณกองที่2รวมถึงต้องประหยัดอดออมในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยนะรวมถึงอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะใน อดีตที่ผ่านมานะ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนะคะบางท่านบางกรณีมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยนะคะแต่หลังจากพ้นโควิด -19 ไปแล้วนะคุณจะมีโชคด้านความรักที่ดีนะคะและมั่นคงด้วยพบคนที่ถูกใจนะคะจะได้สมหวังในด้านความรักหลังโควิด -19 นี้นะคะท่านที่คิดจะซื้อบ้านคิดจะซื้อรถก็ได้รถคิดจะซื้อบ้านก็ได้บ้านนะคะมีการเฉลิมฉลองปาร์ตี้มีงานมงคลความรักของคุณจะดีมากๆนะคุณกองที่2ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีความสุขนะคะบางท่านบางกรณีได้แต่งงานมีความรักที่สมบูรณ์ชัดเจนคนที่มีครอบครัวนะคะก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นรวมถึงการเงินทรัพย์สมบัตินะคะจะมีเข้ามามากถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะคุณกองที่2หลังพ้นโควิด -19 นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหญ่หรือได้เงินก้อนใหญ่นะคะเย้ กดกระดิ่งให้คุณกองที่2เหมือนกันนะคะ พลังงานดีมากเลย กองที่1ก็พลังงานดีนะคะ และคุณได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ และยังประสบความสำเร็จในด้านของการงานและการเงินนะคะ จากความพยายามอย่างมากที่ผ่านมานะ ธุรกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย คุณจะได้รับชัยชนะก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมัครงานที่ไหนก็ได้นะคะ เข้าได้หมดเลยนะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ต้องการหลังจากที่อดทนต่อสู้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรแล้วนะคะ ด้านความรักคุณก็จะพบความสุขสมหวังหลังพ้นโควิด-19 นะคะ จะเจริญเติบโตดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรักของคุณกองที่2นะ พลังงานดีค่ะ กดกระดิ่งให้เลยจ้า กดอีกแล้วปังปุริเย่เปปุริยังนะคะ โอเคสำหรับคำทำนายของผู้ที่เลือกเด็กที่2กองที่2เอวาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดมาหรือติดต่อมาตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านขอบคุณมากๆทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านที่เลือกไพ่เด็กที่3กองที่3นะคะ กับ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ หลังพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ หลังพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ผู้ที่เลือก deck ที่3กองที่3นะ deck นี้นะคะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย เราต้องมาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ถ้าพลังงานตรงนะคะ แสดงว่าคำทำนายกองนี้เป็นของคุณนะคะ คุณกองที่3โอเค พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Wands นะคะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ โอเค คุณทำงานหนักนะ แต่คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณกองที่3คุณได้ไพ่ Four of Pentacles ค่ะ ช่วงนี้คุณต้องประหยัดอดออมสักนิดนึงนะคะ โอเค The Tower นะคะ มีการตัดจบสิ่งใดบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันนะคะ โอเคค่ะ พลังงานของคุณกองที่3นะ ในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะ มีความสามารถรอบตัว ช่วงนี้คุณทำงานหลายอย่างนะคะ ตอนช่วงก่อนโควิด คุณค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ในเรื่องของการงานอย่างมากนะคะ แล้วคุณก็บริหารจัดการงานของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียว และทุกอย่างที่สร้างนะคะ ที่คุณสร้างขึ้นนะ ก็จบลงแบบกระทันหันนะคะ แต่คุณนะคะก็มีความแข็งแกร่งความกล้าหาญอดทนคุณต่อสู้กับอุปสรรคและความเหนื่อยยากลำบากเพียงลำพังนะคะแต่คุณก็แก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองนะและช่วงนี้คุณต้องประหยัดอดออมสักหน่อยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักฟื้นของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์และสภาพร่างกายนะ คุณกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นในช่วงเวลานี้นะคะโอเคคุณกองที่3ถ้าพลังงานตรงไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ว่าหลังพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่เดทนะคะ Ten of Swords นะคะคุณกองที่3หนักหนาสาหัสมากเลยนะ คุณได้ไพ่ Three of Pentacles ค่ะ มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากตอนนี้ยังไม่ดึกมากนะ บ้านอยู่ติดถนนต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะคุณได้ไพ่ Eight of Pentacles ค่ะ Page of Cups นะคะ King of Swords ค่ะ คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ และ Ten of Cups โอเค เดี๋ยวคุณต้องผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีนะคะคุณกองที่3นะ หลังพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเมื่อพ้นโควิด-19 นะความทุกข์ทั้งหลายของคุณจะจบสิ้นลงนะคะความเจ็บปวดทุกข์ทรมานและอุปสรรคทั้งหลายจะจบสิ้นลงคุณจะได้โชคลาภทางการเงินอาจจะได้งานพิเศษเข้ามาแบบฟลุกๆเลยนะ คุณจะมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากนะคะกิจการทำมาค้าขึ้นนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะโอเคถือว่าพลังงานดีนะคะคุณกองที่3การเจริญเติบโตนะคะในเรื่องของการงานมีมากเลยทีเดียวคุณจะหายเหนื่อยแล้วนะคะอดทนนะคะคุณกองที่3แต่คนรอบข้างของคุณนะคะให้ระวังนิดนึงนะคุณอาจจะพบเจอคนที่เจ้าเล่ห์นะคะไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะจนทำให้คุณคิดมากและกังวลได้ในเรื่องนี้นะคะบางท่านบางกรณีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตถึง2คนนะแต่ให้ระวังคนเจ้าเล่ห์ไม่น่าไว้วางใจด้วยนะคะไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นนะคนคนนี้ แต่ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของคุณความเก่งและความสามารถของคุณนะคะเพราะคุณมีพรสวรรค์มีไอเดียที่ไม่เหมือนใครมีความสามารถเฉพาะตัวสูงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะทำมาค้าขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยทีเดียวเมื่อพ้นโควิด-19 แล้วนะคะ บางท่านบางกรณีด้านความรักความสัมพันธ์คุณจะได้พบกับคู่ในฝันนะคะ มีการพบกันแบบกระทันหันและไม่คาดฝันเลยทีเดียว ทุกปัญหาของคุณจะหมดไปนะคะ คุณกองที่3ทุกอย่างจะคลี่คลายได้แน่นอนค่ะ กดกระดิ่งให้นะ พลังงานดีเหมือนกันนะคะ คุณกองนี้ คนที่รอคอยความสุขความสมหวังในชีวิตในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ความหวังจะเป็นจริงในอีกไม่ช้านี้นะ พลังงานดีนะคะ คุณกองที่3หลังหมดโควิด-19 คุณจะมีเงินมากนะคะ จะมีเงินมากความสามารถของคุณนะคะ ด้วยความสามารถของคุณเองนะ และมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ของคุณ หรือมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจเข้ามาวนเวียนในชีวิตนะคะ เขาจะมาสนใจมาจีบคุณนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะ ความรักของคุณจะสุขสมหวังดีมากๆนะคะ หลังพ้นโควิด-19 คุณกองที่3 เอวาก็ขอกดกระดิ่งให้เหมือนกันค่ะ พลังงานดีนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเจออุปสรรคสิ่งใดมานะคะ ขอให้คุณ อดทนนะคะ คุณจะผ่านอุปสรรคนี้ได้นะ หลังพ้นโควิด-19 เอวาก็ ดีใจด้วยนะคะ กับคนที่เลือกกลุ่มที่3กองที่3คุณจะพ้นทุกข์แล้วนะ ความทุกข์ความเศร้าโศกทั้งหลายจะจบสิ้นแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณกองที่3กลุ่มที่3ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ และพบเจอชีวิตที่สดใสงดงามนะคะสำหรับคำทำนายของคุณที่เลือกกลุ่มที่3กองที่3นะคะ เอวาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้กับช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เอวาจะตอบคำถามของท่านเสมอนะ วันนี้ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกลุ่มที่3กองที่3เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านที่เมตตาและรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้อง คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เลือกไพ่เด็กที่4กองที่4นะคะสำหรับ pick a card วันนี้เอวาทำในหัวข้อ เมื่อพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อผ่านวิกฤตแล้วนะคะ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรกันนะ คนที่เลือกกลุ่มที่4เป็น deck นี้นะคะ กองนี้นะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของคุณกันก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ และถ้าพลังงานตรงแสดงว่าคำทำนายของกองนี้เป็นของคุณนะคะ คุณกองที่4 deck ที่4นะ พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นเช่นไร คุณได้ไพ่ The World นะคะ Six of Pentacles นะคะ คุณได้ไพ่ Five of Pentacles ค่ะ Knight of Swords นะคะ โอเค พลังงานของคุณกองที่ 4 นะคะ ที่ผ่านมานะ ก่อนเจอสถานการณ์โควิดนะคะ ชีวิตของคุณค่อนข้างสมบูรณ์พูนสุขนะ กิจการใดๆก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ ชีวิตสบายไม่ทุกข์ยากนะ คุณชอบสะสมสิ่งของมากกว่าชอบเก็บเงิน แต่ช่วงนี้หลังจากเจอมรสุมโควิด-19 นะคะ รายจ่ายมากกว่ารายรับนะ ในสภาวะตอนนี้การเงินของคุณกำลังย่ำแย่มากๆนะคะ คุณกองที่ 4 เอวาก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะ ตอนนี้มีแต่เรื่องให้เสียเงินอยู่ตลอดเวลานะ ญาติมิตรก็มาขอความช่วยเหลือของคุณนะคะ ทั้งๆที่คุณก็ย่ำแย่เช่นกันนะ คุณกองที่ 4 ทุนหายกำไรหดนะคะ ในช่วงนี้คุณต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มากนะคะ ช่วงนี้คุณเครียดและวิตกกังวลกับสถานการณ์โควิดนี้มากๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคุณตอนนี้รู้สึกย่ำแย่และมีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินนะคะ คุณกองที่ 4 เอวาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณด้วยนะ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้นะคะ ด้วยความพยายามและความอดทนจะทำให้คุณผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้แน่ๆเลยนะคะ คุณกองที่ 4 เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค ถ้าพลังงานตรงนะคะ เราไปรับฟังคำทำนายกันเลยนะว่าหลังพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณกองที่ 4 คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ โอเค คุณได้ไพ่ Page of Wands ค่ะ Eight of Swords นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ คุณได้ไพ่ The Judgment นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Cups ค่ะ โอเค และไพ่ Queen of Pentacles นะคะ คุณกองที่ 4 โอเค หลังจากพ้นโควิด-19 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคุณกองที่ 4 นะคะ เมื่อคุณพ้นโควิด-19 แล้วนะ ณ เวลานี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงฟื้นฟูนะ ผ่านสถานการณ์ที่หนักมามากๆ เจ็บตัวมากนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะ ช่วงนี้เอวาแนะนำให้คุณกองที่ 4 นะคะ เข้าวัดทำบุญ ทำบุญเยอะๆนะ ถวายสังฆทานนะคะ ใส่บาตรนะ และทำการขอขมากรรมนะคะ คุณที่เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างแย่นะคะ ตอนนี้นะ ชีวิตของคุณค่อนข้างมีอุปสรรคหนักนะคะ เป็นเพราะผลพวงจากอดีตชาติก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณกองที่ 4 คุณต้องทำบุญเยอะๆนะในช่วงเวลานี้บางท่านบางกรณี เจอปัญหารุมเร้ามากมายนะคะ จนอยากหนีไปบวชเลยทีเดียวหรือไปอยู่คนเดียวสักพักเลยนะคะ ในช่วงนี้ถึงแม้สถานการณ์รอบข้างนะคะ จะบีบรัดและกดดันคุณมากๆ จนคุณไม่มีทางเดินนะ แต่คุณกองที่ 4 ค่ะ คุณมีความเข้มแข็งและมุ่งมั่นนะคะ ด้วยความกระตือรือร้นและความคล่องแคล่วว่องไวนะ คิดเร็วทำเร็ว หลังจากผ่านสถานการณ์โควิด คุณจะมีการฟื้นฟูในหลาย ๆ อย่างนะ และค่อนข้างหนักนะคะ อย่าลืมทำบุญนะ จะช่วยให้คุณดีขึ้นมาก ๆ ค่ะ ด้วยความขยันอดทนคุณจะได้รับข่าวดีได้รับโอกาสในการแสดงฝีมือในหลาย ๆ อย่างนะคะ ความขยันความสามารถที่ไม่เหมือนใครนะ จะเป็นเสน่ห์ให้คุณค่ะ คุณกองที่ 4 คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือหน้าที่การงานนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตของคุณนะคะ พบทางเลือกใหม่สู่สภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม นะคะ ส่วนคนที่โสดอยู่นะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกใจพบรักแท้และเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนะคะ แถมคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ เรียบร้อยน่ารักพร้อมที่จะให้ความอบอุ่นคอยช่วยเหลือและคอยปลอบใจ เป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆ หลังโควิด ชีวิตท่านจะพบโอกาสใหม่ๆนะคะ คุณกองที่ 4 ไปในทางที่ดีนะ และค่อยๆพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณกองที่ 4 เอวาขอเป็นกำลังใจให้คุณกองที่ 4 นะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคะ หลังพ้นโควิด-19 แล้วคุณจะพบโอกาสดีๆนะ คุณกองที่ 4 สำหรับวันนี้นะคะ เอวาขอจบคำทำนาย สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่ 4 กองที่ 4 เพียงเท่านี้นะคะ เช่นเคยนะคะ เอวาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปนะคะ pick a card วันนี้ในหัวข้อหลังพ้นโควิด-19 ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แนะนำนะคะ ติดต่อทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ